สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ระวังสหรัฐซ้ำรอยเดิม แก๊งสแกมเมอร์ในเขมรทำท่าจะเป็นน้ำผึ้งหกที่เรียกสหรัฐเข้ามาเผชิญหน้ากับจีน เผชิญกันที่เขมรก็แล้วไป แต่นี่ดูท่าทีสหรัฐจะฉวยจังหวะเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานเผชิญหน้ากับจีนผ่านเกมปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเขมร ผมห่วงรัฐบาลและกองทัพจะเป็นนางพิมพ์ ขวาก็ขุนแผนแสนรัก ซ้ายก็ขุนช้างแสนอาลัย มันเข้าตำรา หักอื่นฝืนหักพอจักได้ แต่หักรักหักอาลัยนี้ไม่หลุดสุดจะหัก เมื่อรักทั้งขวาทั้งซ้ายขายไม่ขาด สหรัฐกับจีนก็จะมาเปิดศึกชิงนางกันขึ้นที่ชานเรือนไทย แย่งกันเป็นเจ้าเข้าครองอ่าวไทย คุมสองมหาสมุทรตรงช่องแคบมะละกา ซึ่งเวลานี้ท่าเรือเรียมเขมรยกให้จีนใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเรือคุมสองมหาสมุทร ซึ่งสหรัฐยอมไม่ได้ และพยายามจีบไทยขอใช้พื้นที่สร้างฐานเป็นการถ่วงดุลกับจีน แต่ไทยยังไม่ยอม ถ้ายอมเท่ากับชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ไทยจะกลายเป็นสมรภูมิให้สองมหาอำนาจเข้ามาตบตีกันทันที เขาได้แต่ไทยเราบรรลัยสถานเดียว ดูเรื่องราวสหรัฐชักขมวดเกลียวมาที่ไทย ใช้ความหวังดีจะเข้ามาปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรเป็นใบเบิกทาง เอาละก่อนจะไปคุยกันเรื่องนั้น ดูเหตุที่เกิดขึ้นฉับพลันของรัฐบาล 4 เดือน จากเรื่องสแกมเมอร์นี่ก่อน หลังจากตกเป็นข่าวพูดกันไปพูดกันมาหลายวัน เกี่ยวกับตัวรัฐมนตรีช่วยคลัง นายวรภัคธัญญาวงศ์บ่ายวาน 22 ตุลาคม รัฐมนตรีช่วยวรภัคแถลงถึงกระแสข่าวบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสี ว่าท่านพัวพันแก๊งสแกมเมอร์และธุรกิจผิดกฎหมายในเขมรแถลงเสร็จท่านก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลัง ทั้งที่รับตำแหน่งยังไม่ถึงเดือน เพื่อความเป็นธรรม ก่อนจะตัดสินใจใครสักคน เราลองฟังคำแถลงของท่านรัฐมนตรีช่วยวรภัคแล้วพินิจใคร่ครวญดูกันก่อนจะเป็นไร วรภัค ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยคลัง ผมไม่ได้เตรียมการอะไรเกี่ยวกับเรื่องการลาออก เพียงแต่วันนี้ต้องการมาชี้แจงข้อเท็จจริงทุกประเด็นผ่านสื่อมวลชน และการลาออก เพราะต้องการให้มีความเป็นอิสระในกระบวนการตรวจสอบ ไม่ใช่มาตรวจสอบตอนที่ผมยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยการคลัง ผมมีประวัติการทำงานและจรรยาบรรณที่โปร่งใสตรวจสอบได้มาตลอด 30 ปี ในแวดวงการเงินระดับสากล ทั้งในองค์กรต่างชาติและองค์กรของรัฐขนาดใหญ่ของไทย และปัจจุบันทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยการคลังด้วย ความซื่อสัตย์สุจริตข้าราชการกระทรวงการคลังได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับผมมากกว่า 1 ปีก่อนหน้านี้ ในช่วงที่ทำงานเป็นที่ปรึกษานายพิชัยชุณหวชิระ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง รวมทั้งในปัจจุบัน จะสามารถยืนยันได้ว่าผมทำงานอย่างไร ทั้งนี้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการพาดพิงกรณีการฟอกเงินและธุรกิจผิดกฎหมาย Cambodia Scammer นั้น ยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับกระบวนการหลอกลวงหรือธุรกิจผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะในประเทศกัมพูชาหรือประเทศอื่นใดทั้งสิ้น ส่วนกรณีที่มีความพยายามเชื่อมโยง Big Group และ Big Bank Cambodia ให้เกี่ยวข้องกับกระบวนการหลอกลวงต้มตุ๋นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นยืนยันว่าไม่อาจทราบได้ และคงต้องให้กระบวนการยุติธรรมเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง และขอยืนยันว่าส่วนตัวไม่สนับสนุนธุรกรรมผิดกฎหมาย และจะไม่ปกป้องผู้ที่กระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศ อย่างไรก็ดีผมก็ยอมรับว่าเคยพบกับผู้บริหารของ Big Bank ที่เป็นประธานกรรมการของธนาคารชื่อมิสเตอร์เลียกยิม แต่ไม่เคยเป็นกรรมการบริหารหรือที่ปรึกษาใดๆของ Big Bank Cambodia และไม่เคยรับเงินหรือผลตอบแทนใดๆ การที่มีการนำรูปและชื่อไปลงเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มธนาคารนั้นผมไม่เคยทราบมาก่อน ส่วนประเด็นของมิสเตอร์เบนจามินเมนเบอร์เกอร์นั้น เนื่องจากลูกของผมเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันในประเทศไทย แต่ส่วนตัวไม่เคยทราบลึกๆว่ามิสเตอร์เบนจามินประกอบธุรกิจอะไรอย่างไร หรือมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจอย่างไรกับมิสเตอร์เลียกยิม เพราะผมกับมิสเตอร์เบนจามินเป็นผู้ปกครองนักเรียนวัยเดียวกัน ชั้นเดียวกันและโรงเรียนเดียวกันเท่านั้นสำหรับข้อกล่าวหาเรื่องการเป็นตัวแทนหรือนอมินีเชื่อมโยงกับบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส ผ่านฟินกริมฟินเนซ่านั้น ในปี 2564 ผมได้เข้าซื้อหุ้น 29% ของ FSS ซึ่งเป็นธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย และกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์ และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ทุกประการ เป็นการซื้อกิจการในลักษณะที่เรียกว่า Management Buyout และการซื้อหุ้นครั้งนั้นได้รับวงเงินสนับสนุน 2 ส่วน คือส่วนที่ซื้อหุ้นและส่วนที่ต้องเตรียมทำคำเสนอซื้อหุ้น ส่วนแรกเป็นเงินกู้จากกองทุนในสิงคโปร์ชื่อ Capital Asia Investment และส่วนที่ 2 จาก Big Bank ลาว ซึ่งเป็นธนาคารที่ถือหุ้น 70% โดยกลุ่มธุรกิจชาวลาว ชื่อ Asia Investment and Financial Service Sole จำกัด และอีก 30% โดยบริษัทการไฟฟ้าลาว โดยวงเงินจาก Big Lao เป็น Standby Facility เพื่อทำเทนเดอร์ แต่เนื่องจากไม่มีผู้มาขายในเทนเดอร์จึงไม่มีการใช้วงเงินนี้ Big Bank ลาวและ Big Bank Cambodia มีความเกี่ยวพันกันอย่างไรจากในอดีตถึงได้ชื่อคล้ายกันนั้นผมไม่ทราบ ผมทราบแต่เพียงว่าในปัจจุบันนั้นความเป็นเจ้าของและการบริหารจัดการนั้นแยกกันเด็ดขาด Big Bank ลาวดำเนินกิจการมานานแล้วเป็นธุรกิจธนาคารที่ค่อนข้างอยู่ตัวแล้ว ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นกลุ่มธุรกิจชาวลาวและบริษัทการไฟฟ้าลาว เท่าที่หาข้อมูลได้ Big Bank Cambodia ที่อยู่ในประเทศกัมพูชานั้นถือหุ้นโดยบริษัท Apsara Holding 99% และมิสเตอร์เลียกยิม 1% และหลังจากนั้นผมได้ตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมดและลาออกจากตำแหน่งกรรมการทุกตำแหน่งในบริษัท และไม่เคยมีความเกี่ยวข้องใดๆในการถือหุ้นในการบริหารเฟนเนเชียอีก ดังนั้นการคาดเดาการกล่าวอ้างหรือกล่าวเท็จเรื่องความคิดส่วนตัวว่าผมเป็นนอมินีหรือเป็นฟันเฟืองสำคัญของกระบวนการสแกมเมอร์ ถือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีและบิดเบือนข้อเท็จจริง กระบวนการใส่ร้ายป้ายสีล่าสุดยังได้เหิมเกริมใส่ร้ายด้วยข้อมูลเท็จกับภรรยาของผมว่า ได้รับประโยชน์เป็นเงินคริปโตจำนวนหลายล้านเหรียญ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และขอยืนยันและให้ความมั่นใจว่า ภรรยาของผมไม่เคยมีบัญชีคริปโตใดๆทั้งสิ้นทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เลย ดังนั้น หากใครที่กล่าวอ้างว่ามีหลักฐานยืนยันจึงอยากขอให้เปิดเผยมาเลย ส่วนการดำเนินการหลังจากนี้ผมขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่บิดเบือนและเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทำให้เสียชื่อเสียง โดยส่วนตัวผมยังคงเชื่อมั่นในหลักนิติธรรม และจะยืนหยัดในความจริงเพื่อปกป้องชื่อเสียงส่วนบุคคลและเกียรติของตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับมอบหมาย อย่างไรก็ดี ผมยอมรับว่าเสียดาย เพราะได้เข้ามาทำงานในช่วงสั้นๆ แต่ยังยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยอยากนั่งตำแหน่งทางการเมืองแต่อย่างใด ไม่เคยทะเยอทะยานในเรื่องนี้ และที่ผ่านมาภรรยาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการเข้ามารับตำแหน่งครั้งนี้ แต่ส่วนตัวคิดสละตะแล้วมีความอยากช่วยเหลือประเทศ ก่อนหน้านี้จึงได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายพิชัยชุณหวชิระ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลัง และเห็นว่าวันนี้สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศยังเต็มไปด้วยปัญหาเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ต้องปฏิรูปยกใหญ่ในหลายด้าน เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ เสียดายที่ทำงานอยู่ช่วงสั้นๆ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาถือว่าโชคดีที่ได้รับความร่วมมือที่ดีจากข้าราชการกระทรวงการคลัง ที่ผ่านมาได้คุยกับนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตลอดว่า เราเป็นรัฐมนตรีใหม่ แต่ก็ต้องเข้าใจข้าราชการว่าจะต้องมีตัวชี้วัดในการทำงาน ซึ่งนโยบาย Quick Big Win เป็นงานส่วนที่เพิ่มเข้ามา จึงต้องฉายภาพให้ข้าราชการเห็นว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นในการร่วมมือร่วมใจ เพื่อฉุดให้เศรษฐกิจไทยไม่ติดลม และหลังจากนี้แม้ผมจะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองแล้ว แต่หากยังมีอะไรที่สามารถทำได้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทันที ฟังแล้วก็ใคร่ครวญตามเหตุและผลที่รัฐมนตรีช่วยวรภัคแถลงก็แล้วกัน สำหรับผมไม่มีข้อมูลด้านจริงด้านเท็จเป็นส่วนตัว จึงบอกผิดบอกถูกไม่ได้ มาดูเรื่องสแกมเมอร์ในมุมอื่นบ้าง ก็ตามที่ทราบกัน สหรัฐอังกฤษกำลังเชือดเขมรเหตุจากแก๊งสแกมเมอร์ ยึดทรัพย์และสินทรัพย์ตัวการใหญ่หลายแสนล้านที่มีอยู่ในสหรัฐและอังกฤษ ขึ้นบัญชีดำธนาคารปริ้นและสถาบันการเงินที่เป็นแหล่งฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ ล้วนเป็นเครือข่ายตระกูลฮุนทั้งสิ้น สหรัฐกระตือรือร้นต้องการเข้ามาปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรมากเป็นพิเศษ ถึงขั้นจะเข้ามาตั้งศูนย์บัญชาการปราบปราม แต่จะตั้งที่เขมรหรือที่ไทยหรือที่ไหน ถ้าใช้ความปรารถนาดีนั้นเป็นตัวนำร่องขอตั้งในไทย ตรงนี้เราต้องคิดถึงเรื่องม้าอารีในนิทานอีสปให้จงหนัก ทำไมผมจึงระแวงในประเด็นนี้นะหรือ เมื่อวาน นายโรเบิร์ตเอฟโกเด็ก เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำไทยเข้าเยี่ยมคำนับนายอนุทินชาญวีรกูล หารือถึงความร่วมมือในการปราบแก๊งสแกมเมอร์ เดือนหน้าสหรัฐจะส่งเจ้าหน้าที่ด้านปราบเดินทางมาไทย นายกบอกนักข่าวว่าเขาจะนำบัญชีรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์มาแลกเปลี่ยนกับทางการของไทยด้วย วันเดียวกัน ท่านทูตโกเด็กยังได้เข้าพบรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ด้วย นี่แหละครับ และที่ประชุมใหญ่ สมัชชาสหภาพรัฐสภา รับร่างข้อมติที่สสรังสิมันต์โรม เสนอเรื่องต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ และชนะโหวตได้รับการบรรจุเป็นระเบียบวาระเร่งด่วนด้วยเสียงท่วมท้น ในขณะที่จีนสนับสนุนเขมรอยู่ในทีณที่ประชุมนั้น ผมก็หวั่นว่าถ้าสหรัฐขอใช้ไทยเป็นที่ตั้งกองบัญชาการเข้าไปปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรแล้วก็ บอกได้คำเดียว ให้เข้าแล้วให้เขาออกไปยากแน่ๆ ระวัง อย่าให้ประวัติศาสตร์สงครามเวียดนามที่ไทยให้สหรัฐตั้งฐานทัพ ย้อนกลับมาซ้ำรอยเดิมได้เชียว คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ